เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสปสช.นะครับวันนี้เขาได้แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าได้จัดโครงการในเรื่องของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลฟรีนะครับให้กับคนไทยใน7กลุ่มเสี่ยงตั้งแต่1พฤษภาคมถึง31สิงหาคม 2563 นะครับซึ่งเราเคยพูดคุยกันไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เนี่ยนำมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ย ในกลุ่มเสี่ยงใน7กลุ่มนะครับที่สามารถจะขอรับการฉีดวัคซีนได้ฟรีเนี่ยก็คือ 1. หญิงมีครรภ์อายุครรภ์4เดือนขึ้นไป 2. ผู้มีโรคเรื้อรังได้แก่ปอดอุดกั้นเรื้อรังหัวใจหืดไตวายหลอดเลือดสมองเบาหวานและผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับยาเคมีบำบัด 3. ผู้สูงอายุที่มีอายุ65ปีขึ้นไป 4. เด็กอายุ6เดือนถึง2ปี 5. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 6. ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการด้วยนะครับและ 7. ผู้ที่มีน้ำหนักตั้งแต่100กิโลกรัมหรือดัชนีมวลกายตั้งแต่35กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้จัดเตรียมวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลไว้4ล้านโดสซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับโดยขอรับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลของรัฐและสถานพยาบาลเอกชนที่ร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วประเทศนะครับคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 หรือสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 นะครับเพราะฉะนั้นใน7กลุ่มเสี่ยงนี้เนี่ยสามารถขอรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลได้ฟรีตั้งแต่1พฤษภาคมไปจนถึง31สิงหาคม 2563 นะครับครับเดี๋ยวเรามารับทราบข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ